อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอฝูงแล้วเจอฝูงแล้วครับเจอฝูงแล้วครับ เจอฝูงครับวันนี้ฝูงแรกฝูงแรกเอ้ยทั้งตะเพียนแล้วก็กระบอกนะครับอุ้ยออกเบิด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 อุ้ยมาอีกแล้วฝูงหนึ่งแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับจังหวะฟุกพอเป็นฝูงมาที่แล้วครับอุ้ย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 ออกเบิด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  สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ มื้อนี้มาลุ้นเซียนยอ ถ่ายเขื่อนป่าสักครับ สิเป็นจังใดมื้อนี้สิหมานบ่หมาน มาติดตามลุ้นกันครับ มาทั้งเบิดสี่เซียนยอครับ น้ำก็ลดลงครับมื้อนั้นน้ำทุกที่กันน้ำ นี่น้ำลดลงหลาย ใส่เขาที่เปิดน้ำออกจากเขื่อนละ เป็นยังไงอากาศแบบสีบรรยากาศแบบที่เป็นยังไงสีหมานบ่หมาน น้ำลดลงปลาลูกถึงบ่ถึง เดี๋ยวมันลุ่นกัน หาไม้หาทางหาจุด วางเนาะ อ่ะ เออ นี่เสียนเบียบครับได้ตักปลาดุกว่ามู ตักปลาตะเพียนลองยกถุงมึงดูนะตักเอาตักเอา โอ้แป๊บเดียวได้เป็นโลแล้ว <laughs> เออนี่ปลาตะ
โตงามเลย
มีแต่ปลาตะเพียนเลยแต่
อืมมีแต่ปลาตะเพียนล้วนๆนะ
อืมเบียบได้จับได้จับปลาอยู่คนเดียวครับได้ปลาเป็นโลแล้ว
ปลาตะเพียนอย่างเดียว
เออถึกทางได้เนาะ
ข้างนี้เลยนะ
ถึกทางถึกทาง หันมาอีกละ เออปลาขาวได้ปะเนี่ย
ปลาขาว
ขาวหัวแข็งครับปลากระบอก ไอ้เลี้ยวตะเพียน
ตะเพียนงามเนาะ
หุ่นหุ่นนี่ด้วยช่วงหน้าหนาวใส่ละโล
เนาะ นี่แหละเดี๋ยว
เออใส่หาขีดใส่ละ โล
มันกำลังงามเลยเนาะ
อืมกำลังนั่นเลยเนี่ย
บัดนี้พูดละย้ำนั่นย้ำหนาวเขาเอามาเอา
ปลา นี่ล่ะเป็นฝูงเลยครับปลา พี่ก็มาเป็นฝูงครับ รู้ว่าปลาที่มาช่วงไหนเราก็ยกไปเรื่อยๆวัดดวงไปเรื่อยๆครับสบจังหวะ ปลาผ่านมาครับ ยกแบบวัดดวง ไม่มีอาหารล่อนะครับ ยกแบบวัดดวง หมายไม่มีแล้ว หมายแรกเป็นอ้าวกว้างนะครับ พอได้จับอยู่นะ เวลาก็ได้จับอยู่ ปลากระบอกปลาตะเพียนนะครับ อ้าวกว้าง ขยับหาไม้หาทางไปเรื่อยเลย ไม้กว้างต้องขยับไปเรื่อยๆ กูที่พอไม้พอทางก็ ยกวัดดวงไปครับ ไม่ง่ายครับก็จะได้ปลาแต่ละมือ อย่างอุ้ยอุ้ยตะเพียนตะเพียนตะเพียน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วตะเพียน ออกไปตัวนึงเด็ตัวใหญ่ ตะเพียนครับตะเพียน กินขี่งัวอิ่มองปองแป้งเลยขี่ไปตะเพียนก็ได้
กินไม่ยาก
ตะเพียน <laughs> เกาะเลย มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ยตะเพียนครับตะเพียนโอ้ตะเพียนฝูงเข้ามาแล้วไงหน่อย ช่วงหน้าหนาวนี่โตเป็นเจ็ดแปดขีดด้วยนะ
ไงดีวะ
เออ หุ่นนี่ละมาเอากันช่วงหน้าหนาว เพียน ฮะนั่นนั่น ออกเบิด เอ้ยเอ้ย ออกไปสองครับ เหลือสามตัวตะเพียนออกได้ กระบอก นั่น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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮะ
ที่เหลือตัวเดียวว่ะ
ออกเบิดออกหูขาดแต่จุ บ่น่ารอดนะ ยังมาสองสามตัวพุ่น มาแล้วตะเพียน สะสมไป ตัวสองตัวครับ โอ้ย เพี้ยนใหญ่เพี้ยนใหญ่โอ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวนี้ ไซส์ปลาส้มเลยครับ เพี้ยนเพี้ยนไซส์สวยๆ เพี้ยนมาแล้วเพี้ยนมาแล้วพี่น้องเพี้ยนมาแล้ว เพี้ยน โอ้ยุงนอก ตัวนั้นยุงนอกเลย ได้แต่ละ ข้างนอกตัวนึงข้างในตัวนึง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอฝูงแล้วเจอฝูงแล้วครับเจอฝูงแล้วครับ เจอฝูงครับวันนี้ฝูงแรกฝูงแรกเอ้ยทั้งตะเพียนแล้วก็กระบอกนะครับ บอกกระบอก โลหนึ่งพุ่นจุ ถึงโลนั่นเนี่ย ตัวนี้โลได้อยู่พอขาดโล ฟุกกันมาเป็นฝูงมาสิแล้วครับยกยอ เห็ดให้เพลินถ้าเจอลูกฟุกไปสิ ยกยอน้ำนิ่งอ้าวกว้างวัดดวงไปเรื่อยๆครับที่ศพช่วงใดบ่รู้ ยกแบบวัดดวงแบบธรรมชาติเลยว่ามีอาหารล่อว่ามีเหยื่อ ไม่มีเหยื่อล่อนะครับไม่มีเหยื่อล่อยกวัดดวง หืมหืม อืมแต่หลายตัวสองตัวครับ กระบอก
โตสองโตแข็งงามเลยอืม
หืมหืมหืม เด็กจ้าแท้หืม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 อุ้ยออกเบิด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 อุ้ยมาอีกแล้วฝูงอีกแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับจังหวะฟุกพอเป็นฝูงมาที่แล้วครับ ฝูงเป็นโล ปลากระบอกครับรอบปลาตะเพียนเพียนเต้นออก กระบอก หมายมือนี่ก็เป็นอ้าวกว้างแล้วก็ใกล้ทางรถไฟนะครับคุณท่านเผื่อรถไฟแล่น เครื่องฟ้าก็เครื่องบิน บินเบิดมือแล้วครับจักว่าบินไปหาซื้อน้ำปลาบ่ก็บ่รู้มือไปซื้อเหล้าขาวบ่รู้บินเบิดมือเครื่องบินก็ได้ ซื้อยาสูบบ่ ถึงย้อก็ลุ่นไป ฟังทั้งเสียงเครื่องบินแล้วก็ฟังทั้ง เสียงรถไฟแล้วครับ บรรยากาศมื้อนี้ รถไฟก็ทางอยู่นี่แล่นอยู่นี่แล้วครับ เครื่องบินบ่มีทางครับแล่นได้ทั่วฟ้าแต่ว่าได้ยินอยู่นี่ <laughs> บรรยากาศ ยกยอท้ายเขื่อน
หาคุยล้ำ
เป็นโลอยู่ครับรอบนี้ก็ได้ น่าจะโลบ่ขาดดอก ฝูง พ่อฝูง หืม คุยลามตัน ถือใต้ย้อวางทับวางทับป่า วางทับป่า ปลาคุยลาม คุยลามที่ตัวยาวๆหัวยาวๆครับ ยกย่อดี ย่อสามเซนแล้วครับ เพื่อกันพลาด ย่อใหญ่ก็ ต้องป่าใหญ่ป่าใหญ่ก็หน่อยโตกวงก็โดนโดนพอ มีศูนย์มีศูนย์นั่น หนึ่งตัวหนึ่งตัวก็ศูนย์แห้งได้แล้วครับปลาก็ได้บอก
มาบ้านกันมาทำไมแม่ อืม
โดดออก มีครับมีรอบนี้มีสามตัว
ที่ที่ที่พ่อมันนะ ที่ที่ที่แม่มันนะที่บักบุ้งก็ได้
เสียงป่าอยู่มันโคก ออกซ้ำตะเพียนนะอุ้ย ตัวตัวใหญ่ออกแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว หลายตัวครับหลายตัว ตัวตะเพียนด้วยกระบอกด้วย อุ้ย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 ออกเบิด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  อุ้ยเข้ามาต่ำยอบปักปักเลยเนาะอะไร อุ้ยฝูงฝูงครับโล โลโล เปิดกล่องประทันได้ตอนแรกตอนมันเต้นออก อืมบริภาพเลย มาเป็นฝูงครับ จังหวะมันวายมาตาวายมา พอฝูง รอใจเย็นนะครับยกย่อ รอจังหวะป่า ใจฮ้อนไม่ได้ยกย่อน้ำนิ่งต้องค่อย รอป่า ฮะฮะ ฮะ โอ้ปลานินปลานินปลานิน เป็นตัวแรกเป็นตัวแรกครับวันนี้ ตัวแรกของวัน ฮะ อะไร ออกเลยบอก หันเอ๊ ปลานินตัวที่สอง อยู่ทางนี่แต่ปลานิน เนี่ย เวลามหนึ่ง อืมซ้ำ นั่นนั่นนั่น มาอีกแล้วปลานิลตัวที่สาม นี่ทางปลานิลแน่มึงเนี่ย ขวดนมมีหน่อย <laughs> แรงลองลงมา อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ มาแล้วครับฝูงน้อยๆฝูงน้อยๆ ฝูงน้อยๆ อืม ไต่ยอ อืมติดซ้ำ